การจัดกิจกรรมวันงานวันนกกระเรียนนะครับ เป็นหนึ่งในกิจกรรมหลักของยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์ที่เราส่งเสริมทั้งการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม แล้วก็ที่นี่ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่เป็นเรื่องของการอนุรักษ์พันธุ์นกกระเรียน ซึ่งเป็นสัตว์ ที่คุ้มครองสัตว์หายากนะครับ แล้วก็ถือเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา ในการจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านบัวตำบลถวายสอที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่มีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องการอนุรักษ์นกกระเรียนและความจำเป็นความสำคัญที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องอนุรักษ์นกกระเรียนพันธุ์ไทยให้คงอยู่กับพื้นที่แห่งนี้ ตรงนี้ถือเป็นเรื่องที่เป็นความสำคัญอย่างยิ่งยิ่งกว่าการจัดงานในวันนี้ซะอีกนะครับ ส่วนในอนาคตต่อไปนั้นเนี่ยเรื่องของการจัดงานวันนกกระเรียนเนี่ยคงจะต้องผลักดันขึ้นให้ติดปฏิทินการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งเราจะถือว่าเป็นวันสำคัญในระดับต้นๆของการอนุรักษ์ของประเทศไทยของเราด้วยครับ
ครับสำหรับกิจกรรมในจัดขึ้นในวันนี้เองเนี่ยมีหน่วยงานไหนบ้างแล้วก็ให้เป็นประธานพิธีอยากให้ท่านเล่าในกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ
กิจกรรมวันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ซะส่วนใหญ่ แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของกระบวนการชุมชน ตรงนี้หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเนี่ยก็คือทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ทางที่กระทรวงหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนี่เป็นหน่วยงานหลัก รองลงมาก็คือด้วยความร่วมมือร่วมแรงของพี่น้องทั้งตำบลถวายสอและตำบลข้างเคียง ตรงนี้เป็นหน่วยงานหลัก ในส่วนของจังหวัดเองเนี่ยเป็นผู้ที่วางยุทธศาสตร์การท่องเที่ยว ซึ่งเราจะต้องนำทุกภาคส่วนมาร่วมกันจัดงานในลักษณะอย่างนี้ให้เกิดขึ้นในพื้นที่สำคัญของเรา ตรงนี้เป็นหน้าที่ของทางจังหวัดอยู่แล้วนะครับ
แล้วในส่วนของมันแตกต่างกับมูลสัตว์อื่นๆอย่างไรมูลวัวมูลควาย
จริงๆแล้วไม่แตกต่างมากเท่าไหร่แต่สิ่งที่มันสำคัญคือมันเป็นมูลของแรดขาว และมีที่เดียวในประเทศไทย ที่สวนสัตว์นครราชสีมา
ที่แตกต่างคืออย่างนี้มีที่เดียว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่คุณสมบัติก็ไม่ได้เหนือมากเท่าไหร่
ใช่ครับใช่ครับเป็นลักษณะนี้แล้วก็ถูกด้วย แล้วก็ตอนนี้เราก็มีถุงผ้า เป็นถุงผ้า เป็นนกกระเรียนนะแล้วก็มีพญาแร้งด้วย
ครับผม ครับ
นะรักอนุรักษ์โลกด้วยใช้ถุงผ้า
ตอนนี้ทำไงถึงจะได้ถุงผ้าครับเนี่ย
ตรงทำไงครับ
อันนี้ร่วมบริจาคเพียง100 บาทค่ะ จะได้รับถุงผ้าไปเลยนะคะ ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ
ที่นี่ที่เดียวจะมาทันไหมครับเนี่ยวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ทานค่ะเราอยู่ทั้งวันค่ะ
ทันครับทันครับ
อยู่ทั้งวันนะฮะ
ใช่ค่ะ
จัดที่ไหนครับที่นี่
จากสวนสัตว์นครราชสีมาค่ะ
ครับผมที่นี่ก็มาร่วมกิจกรรมได้นะครับที่บริเวณบึงจระเข้มากนะครับที่มีการปล่อยนกกระเรียนก็คือพูดง่ายว่านกกระเรียนก็มาจากสวนสัตว์นครราชสีมานี่แหละ
ครับ
มาจำนวน10 ตัว
10 ตัวครับ
โอเคครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่ก็เป็นบูธร้านขายอาหารนะฮะในชุมชนนี้ร้านขายอาหารในชุมชนเหรอครับโอท็อปหรือว่ายังไงเอ่ย
ไม่ใช่โอท็อปค่ะ
เป็นกลุ่มแม่บ้านหรือว่ายังไงขายส่วนตัวเอกชนอ๋อมีอะไรให้ทานบ้างกันเนี่ย
ไอติมสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะแล้วก็กาแฟโบราณแล้วก็น้ำ ค่ะ
โอเคครับเหนื่อยร้อนๆแบบนี้ฮะดูฮะเหงื่อเต็มเลยฮะแบบนี้โอ้หากระดาษทิชชู่ซับหน้าไม่ได้เลยไปดูกิจกรรมดูนกนะฮะ นี่ครับตอนนี้ก็เป็นการส่องนกนะฮะ ลองส่องดูเลยครับกล้องส่องดูได้ไหมฮะ อ๋อ เดี๋ยวผมจะลองส่องนะครับอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวมาส่องนกกันนะครับ
นกกระเรียนครับจะอยู่ขอบอ่างนิดนึง แต่หากินอยู่ตัวเดียว
เห็นไหมพี่ อันนี้เขาส่องฟรีเหรอครับพี่
ฟรีครับผม
มีอยู่ตลอดไม่ต้องเสียตังค์หยอดตังค์10 บาทไหมเนี่ย มันซูมได้แค่นี้เหรอครับพี่
ตรงนี้มันระยะไกลครับ
โอ้มันโอ้นู่นขอบนู่นเลยมันเนี่ย
ใช่ครับถ้าเราดึงเข้ามาภาพมันจะเบลอครับ
โอ้โห
ก็คือถ้าตอนนี้ถ้าจะดึงภาพจริงๆก็ไม่น่าจะเกิน
อยู่ริมขอบนู่นน่ะนะ
ใช่ครับ
ประมาณ2 กิโลได้ไหมเนี่ย
ประมาณนั้นแหละครับ
โอ้โห ก็เห็นนกอยู่นะเดี๋ยวมาดูตรงนี้หน่อย
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสารข่าวด่วนข่าวดังทุกทิศทั่วไทยสาระความบันเทิงอื่นๆจากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ